Fairy หรือภูตจิ๋ว กระบวนตำนานอมนุษย์และสัตว์มหัศจรรย์ของฝรั่ง ดูเหมือนจะไม่มีสิ่งวิเศษอันไหนเลย ที่จะโด่งดังเท่า Fairy หรือจะเรียกว่าภูตแผ่นดินชนิดหนึ่ง ก็ไม่น่าจะผิดนะครับ จะเรียกว่านางฟ้า Fairy ก็ไม่ได้อยู่บนฟ้า แต่มีนิวาสถานอยู่บนผืนแผ่นดินมากกว่า Fairy อาจมีฐานะสูงกว่าบรรดาอมนุษย์พันธุ์เล็กๆอื่นๆ Fairy นั้นมีทั้งเพศชายและเพศหญิง รูปร่างจะเหมือนมนุษย์ตัวเล็กๆ อยู่ในวัยหนุ่มสาวเสมอ ฉลาดเฉลียว และเป็นอมตะ Fairy เป็นพวกมีพลังวิเศษหรือมีเวทมนต์ สามารถให้พรมนุษย์ได้ Fairy อาศัยอยู่ในอังกฤษเท่านั้นนะครับ ประเทศอื่นไม่พบ อาศัยอยู่ทั่วไปยกเว้นคอร์นวอลล์ เดวอน และซอมเมอร์เซต เพราะว่าที่อื่นๆที่กล่าวมานั้น มีอมนุษย์ตัวจิ๋วพันธุ์อื่นๆอาศัยอยู่แล้ว ในสมัยวิกตอเรียนะครับ ก็จะเป็น Fairy ภูตแผ่นดินที่มีปีกนะครับ เพราะก่อนสมัยวิกตอเรียเนี่ยมีการบันทึก Fairy เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในสมัยนั้นไม่มีปีกครับ พอมาถึงวิกตอเรียสมัยวิกตอเรียก็เลยมีการบันทึกว่า Fairy เนี่ยมีขนาดเล็กลง และก็มีปีกนะครับ ลักษณะปีกคล้ายๆผีเสื้อนะครับ Fairy เนี่ยยังมีนิสัยดีและนิสัยร้ายนะครับ มีสองพวกนะครับ และที่สำคัญก็คืออารมณ์เนี่ยจะค่อนข้างแปรปรวนนะครับ สามารถให้ทั้งพรและให้คำสาปด้วย ชาวบ้านจึงค่อนข้างที่จะเกรงกลัว Fairy นะครับ